พี่หยาง กล้องอ่ะพี่ลบแล้วใช่ปะ ลบแล้วอ่ะ แต่ว่า เก็บไว้ในนี้หมดละ พี่หยางก็
เห็นไหมเชียเจ๊บอกแล้วว่าสองคนนี้ต้องมี something กันแน่ๆ
เจ๊แต่เขาก็อาจจะแค่สนิทกันเฉยๆก็ได้นะ
ลบจริงๆเลยใช่ปะ
ดูจุกจิกจุกจิกนุกนิกนุกนิก เขาจะมาแบบแค่มีอะไรคลุกคลิกกันให้หน่อย
ไม่รู้ว่า จัดของอยู่ตลอด อุ้ย
ค่อยๆสิตายแล้ว
ไม่ต้องซุบซิบกันหรอกครับ ผมก็ภูมิใจอะ คบกันแล้วจริงๆ
แล้วจะมาห้ามทำไมตะกี้ได้อย่างเงี้ยฮะ
ทุกคนครับ เฮ้ย อย่าบอกนะ
โอ๊ยโอ๊ย
เฮ้ยพี่หยางเจ็บไหมอะ
เจ็บอะไรอะ แมววิ่งมาชนยังเจ็บกว่านี้อีก
แล้วพี่มายืนตรงนี้ทำไมเนี่ย ผมก็ไม่เห็นนะดิ
ก็จะมาช่วยถูพื้นต่อไง ต้องกลับบ้านแบบถุงมือเบสบอลไม่ใช่หรอ
เออ จริงด้วย งั้นเดี๋ยวผมรีบไปรีบมานะพี่ เจอกันครับ ฮัลโหลพี่หยาง
ว่าไง เพิ่งออกไปแป๊บเดียวเอง อย่าบอกนะว่าคิดถึงพี่แล้วอะ
พี่หยางก็เวอร์เกินปะ
แต่ว่ากูคิดถึงมึงแล้วจริงๆนะ
ผมก็คิดถึงพี่เหมือนกันนะ
ว่าแต่ โทรมามีอะไรอะ
อ๋อคือผมจะบอกพี่เฉยๆว่า ผมกำลังกลับแล้วนะครับ
กูรอนะ
เจอกันนะครับ